PSI สารดีร่วมกับบริษัททีวีบูรพาเสนอช่วงเวลาแห่งสาระความรู้และแรงบันดาลใจ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการกบนอกกะลาสารคดีความรู้ดูสนุก ที่จะพาคุณผู้ชมออกไปเรียนรู้โลกกว้างผ่านหน้าจอโทรทัศน์ ทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์ช่วงเวลาดีๆแบบนี้ 6 โมงเย็นทางช่อง PSI สารดีหมายเลข 99 ค่ะ เรื่องราวของเราในวันนี้นะคะ ก็ยังคงอยู่กับเรื่องราวของทุเรียนค่ะ หลังจากที่เราได้ไปเห็นหน้าตาของทุเรียนที่แพงที่สุดและก็หายากที่สุดแล้วนะคะ ในวันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับทุเรียนที่ถูกที่สุดในประเทศไทยเรียกได้ว่าลูกละไม่เกิน 20 บาทเท่านั้นค่ะ แต่ถ้าคุณผู้ชมได้ชมเรื่องราวแล้วนะคะ อาจจะต้องยอมควักกระเป๋าจ่ายมากกว่า 20 บาท ให้กับชาวสวนที่อำเภออุ้มผางแน่นอนค่ะ และที่สำคัญนะคะ ในวันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับธุรกิจการส่งออกทุเรียนไทยไปตลาดโลกค่ะ เราไปดูกันว่าทุเรียนไทยนะคะ จะต้องแต่งองค์ทรงเครื่องยังไง ถึงจะโกอินเตอร์ได้ และที่สำคัญค่ะ มูลค่าของทุเรียนไทยในตลาดโลกจะสูงสักแค่ไหน ไปชมพร้อม ๆ กันในกบนอกกะลาวันนี้ค่ะ